พี่น้อง กรุงเทพไทยแลนด์ ร้อนหลาย มาเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวเมืองไทยก็ได้ตอนนี้เขาวีซาฟรี มาอุ้ยบอก <coughs> Hi Duangduean thank you welcome welcome ขึ้นบ่โดนดอกคันบ่ได้หลายก็เอา อั่น เพราะว่า อั่น โทรศัพท์ป้าเดือนแบตเตอรี่เสื่อมพี่น้อง บ่ได้หลายก็เอาสิบนาที อั่น สิบห้านาที ยี่สิบนาทีก็พอคันบ่ถึงก็ได้ คันบ่ถึงก็สิบห้าคันถึงก็ยี่สิบ อ้าวผู้ใดโทรศัพท์มาอีกแล้วเนาะ ผู้ใดโทรศัพท์เข้ามาเนาะนี่เนาะ ผู้ใดล่ะหาโทรศัพท์เข้ามายามบ่อันนั้น ผู้ใดมาส่งของหรือจั่งใด โทรศัพท์เข้า โอ้ผู้ใดเนาะหาโทรศัพท์เข้าเนาะ โทรศัพท์อันนั้น มื้อนี้ก็คนอันนั้นมิจฉาชีพไปหลอกแม่ป้าเดือน หาว่าแม่ป้าเดือนสั่งของเอาของไปให้ เอาเงินเท่านั้นเท่านี้มาเอาของพะนะป้าเดือนดีนะป้าเดือนโทรไปบอกแม่ป้าเดือนว่าบ่ต้องไปฮอดซาดอก คันบ่แม่นข้อยไผสิส่งให้เจ้ากินบ่บ่มีผู้ใดส่งให้กินดอกว่าซั้นดอก จะไปหานั่นเดี๋ยวนี้ไปหลอกฮอดผู้เฒ่าอยู่ในบ้านเด้อพี่น้องมิจฉาชีพ ดีนะป้าเดือนโทรไปหาแม่แม่เลยว่าโอ๊ยมื้อนี้มีคนมาหลอกแม่ ว่าอั่นเอาของมาให้จั่งซั้นจั่งซี้พะนะโอ๊ยอย่าไปเอาดอกบ่มีไผดอก มื้อนี้โดนหลอกอีกแล้ว ดีว่าอี อั่นเพิ่นอยู่นำกันหลายคนเพิ่นเลยว่าบ่แม่นดอก ลูกสาวก็เขาบ่ได้ส่งของแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้จั่งค่อยแล้วได้ สิมาเอาเงินเอาคำนำเลาโอ้มาตั๋วมาต้มเลา โชคดีนะเลาบ่ได้อยู่เรือนผู้เดียว ลูกหลานมาเล่นนำพอดีเลย พี่น้องเอ้ย หากินทุกรูปแบบแหมพวกนี้แหม ตั๋วพอได้เอาตัวรอดแหม ตาหน่ายบ่ ตาหน่ายตาหน่ายหยังวะบ่ย้านบาปย้านกรรมนำทัน บาปนำคันไต้กระบองนำก้นเนาะ พวกขี้บาปใหญ่บ่ย้านบาปอีหลี ตั๋วต้มคน เราบ่ได้ไปส่งของก็ว่าเราส่งของ โอ๊ย ตาหน่ายแรงพี่น้องเอ้ย ผู้ข้านี่ซังคนขี้ตั๋วอยู่ ตั๋วบ่อยากอาย ตั๋วพอได้เจ้าของอยู่รอด ตั๋วพอได้เฮ็ดกินได้อยาก นายแรง ไปหาต้มหาตั๋วคน บ่อยากอายคำเว้าเจ้าของตั๋วคนมาบ่ บ่อยากอายดอกเนาะ ซุมื้อนี้เขาบ่อายดอกมาเบิ่งแล้ว ด้านได้อายอดเนาะพี่น้องเนาะ ซุมขี้ตั๋วนี่ เห็นแต่หน้าเฮ็ดกันนั่นอยู่ผู้เราเบิ่งแล้วเหลือโตนชาติ ตั๋วอะไรก็ได้ ทั้งเอาหน้าอั่นจอกหลอกอยู่ให้คนเห็นให้นายขี้ตั๋วอะไรก็ได้ ตั๋วเอาเงินเอาคำคนพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด เขาหลอกให้ไปต้มคนก็ยังไปต้มต่ออยู่ นายแรง แล้วผู้ลางคนตั๋วจนติดนิสัยก็มีเดะพี่น้อง คันเราจับไล่ไล่ทันก็เสย เป็นบ่รู้หูลาตาใส่ เป็นมึนตึบพู้นเดะ บ่แม่นธรรมดาเดะ หน้ามึนหน้าหยาบคือหยัง นายคือหยัง จักเขาเอาอิหยังเฮ็ดหัวใจหยัง จักเขาบ่อยากอายคำเว้าของเพิ่น เอาพอเจ้าของเอาตัวรอด บ่อยากอาย บ่อยากอายฟ้าเทวดา นายจักสิเว้าว่าจั่งใดพวกตั๋วคนนี่ก็ได้ จักสิเอาคำใดมาบรรยายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่โดนต้มบ่รู้จักดอกผู้ข้านี่โดนมาแล้ว แม่นนายแรง โดนต้ม แต่ว่าคันเขาบอกเอานั่นเอานี่มาให้ก็